สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง สังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ถนนสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ รับผิดชอบบริหารจัดการศึกษาในพื้นที่ ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวแดง และอำเภอภักดีชุมพลมีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยสิบเก้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก หนึ่งร้อยสามสิบหก โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง แปดสิบ โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ สอง โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ หนึ่ง โรงเรียน มีจำนวนบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันเก้าสิบเก้า คน และมีจำนวนนักเรียน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายธีรศักดิ์พลนาคู ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ร่วมกับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตทั้งสามท่าน Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้มแข็งผ่านการสร้างเครือข่ายการสนับสนุนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มีการนิเทศติดตามและประเมินผล มีกระบวนการการดำเนินงานที่เข้มแข็งในการบริหารจัดการ ตั้งแต่การสร้างการรับรู้ ติดตามตรวจสอบความพร้อมในระบบการใช้งาน และบริการซ่อมแซมอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ผลจากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ผ่านการคัดเลือกและนำเสนอผลงานดังกล่าวในระดับประเทศ โดยมีตัวแทนโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน